พอไหม
อันนี้เราจะทำอะไรเอ่ยพริกแกงนี่
แกงหนู
จากแกงคั่วหนูนะครับ วันนี้มีแกงคั่วหนู <coughs> หนูมาจากผักไห่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเผ็ด ใส่พริกประมาณเลย
โอ้โห เครื่องเผ็ดนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับเนี่ย
ฮะ
โอ้
ขายต้องกิน
ใช่สั่งได้มีกะเพราหมึกกะเพราหมูกะเพราไก่ กะเพราเนื้อ
นี่ครับเนื้อหนูสับมาเรียบร้อย พอดี เชฟเข้าไปผักไห่มา
ไม่ธรรมดาด้วยต้องเป็นแซลมอน
ไปอยุธยาผักไห่มาแล้วก็ได้หนูมา วันนี้
ได้
วันอังคารเขาจะมาทำแกงให้กิน สับมาเรียบร้อยโอ้โหดู
แซลมอนนะมีแต่ว่ากำลังให้ลูกลวกถอนขนอยู่
<laughs> อะไรนะ
ถอนขนอยู่ ถอนขนปลาแซลมอนอยู่
อ๋อ
ขอสักแป๊บ
ออกจากท่อมาพอดีเลยไง
ใช่
ไม่ก็กูไม่น่างอจ้ะ ไอ้นี่กินข้าวลาบไก่
นี่ลาบปลาลองชิมดูแล้วก็ตักโปะเลยนี่ ทำกินอันเนี้ย
ปลา ไม่ค่ะ
อันนี้ ครับผม ชิมลาบปลาแล้วก็ตักเลย
อร่อยก็ตักไปเลยนี่อันนี้โครงไก่สับ
เฮ้ยอย่าไปบอกกันที่ต้องหนูดิแกงหนูดิ
เอ้ยหนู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 
แกงหนู
อุตส่าห์หนูมาตั้งนานไม่โครงไก่ซะแล้ว
ของไก่มาสับไงแกงแทนหนูอ่ะ
โอ้โห
หนูหนู
แล้วก็ต้องหลอกตัวเองว่ามันเป็นแกงหนู
เออ
แกงแบบหนูอ่ะ
ไอ้อันนี้ทำไงลูกหั่นหรือฉีกเอา
อะไร
กะเพราไอ้อะไรวะใบมะกรูด
มะกรูดอะ อีกเลย
อุตส่าห์จะหลอกว่าเป็นแกงคั่วหนูซะหน่อยพูดมาซะดิบดี โดนเฉลยซะละ
อืม อ่า
อันนี้คือซี่โครงไก่ สับ เขาเรียกหนูปลอมใช่ไหมนะลูก
ใช่
แกงคั่วหนูปลอม
เพราะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ต้องเป็นของปลอมเกือบหมดอ่ะ
ของปลอม
ฉีกมาใส่นี่แล้วน้อง รสดีไม่มีว่ะทุกทีมันต้องใส่รสดีมีเหรอ
นี่ นี่ไง
อ๋อเอามาเอามา
เออ อืม
แป้งนัวลงไป
ไง
มาอีกใบมะกรูดใส่เยอะ
เอามาหมดต้นเลย
ใบมะกรูดนี่เอามาจากอำเภอขวาง ปลูกบนยอดดอยสูงจากระดับน้ำทะเล3.5 กิโล
โอ้โหของสูงๆทั้งนั้น ไม่ได้กินหรอกของต่ำๆอ่ะใช่ไหม
ใช่
ไม่เด็ดที่ฝาง หอมฝุ่นเลย แต่ใช้ไม่ได้ เสียหมดเลยมาซื้อที่ระยองอ่ะ
ไอ้ที่เด็ดอะมะไม่ได้ใช้
เนี่ยธรรมดาก็ไม่กินนะ กลิ่นบ้านเนี้ย
รสดี
ทุกที ไม่เอาน้ำปลานะ
ปลาไม่เอา ใส่น้ำปลาแล้วไม่แชะ
พระเจ้าจอร์จวัดที่ที่เขาว่า
ปลา
ปลาอะไร
ชิมเนี่ยชิมเลยมิ้ง
ไม่บอกชิมก่อนถึงจะ
นั่นแหละปลาแซลมอนเนี่ยที่ถามหาละ
ถอนขนเรียบร้อยเรามาทำเป็นลาบไหม
ต้องไหว้ทวนน้ำด้วยนะ
ไปทวนน้ำดิ
ถ้าไม่ไหว้ทวนน้ำผมไม่กินนะ
เออ
ใช่
เลย
ปลาแซลมอนเพิ่งถอนขนเสร็จเมื่อกี้ ออกจากท่อมาเลย
ปลาแซลมอนถอนขนเสร็จ
ใช่ ดักจับมาที่ปากท่อในตลาดสด หือหือหือให้ท่านพริกแดงตั้งนานแล้วค่ะ หือ
หั่นอะไรเหรอ
หือ แหมจะตบก็มือไม่ว่างว่ะ
โอ้โห โหจริงๆนะ ไม่น่าเลยไง
เฮ้ยชอบอย่างนี้ขออนุญาต
ขนาดแกล้งๆทำอ่ะมันอร่อยแล้วอ่ะตั้มอ้าวตั้มลอง
พอไหม
เนี่ยว่าโกหก
อันนี้ปลา
ไปเลยป่ะ
อร่อยแล้ว
ขนาดแกล้งๆทำใช่ไหม
นี่แหละปลาทอด
ได้ยัง
ทำไปเลย
บอกแล้วขนาดแกล้งๆทำ
ทำตั้งใจทำจริงๆจะขนาดไหน
ไม่อร่อย
ใส่พริกไปเลยยัง
ใส่ใส่ใส่
โอ้ทำป้า
ดูดูดู
มาเป็นแนว
นี่นี่ ดู
นั่นเป็นไงละมือ
ล่วงเป็นฝุ่น
ไงละมือ
โอ้โห
พริกไทยอ่อนมา
ใจอ่อน
ไก่ใส่
ใส่ไปเลยนะ
ใส่เลย เอามาให้หมดเนาะเอามาให้หมดในนั้นอ่ะขยี้ขยี้มาตับมา
แจ๊สมันไปเรียนแบบเชฟอะไรวะเชฟอะไรวะมันชื่ออะไรวะ
เออเด็ดไปเลยโอ้โห
ลูดใส่เลยเออเด็ดเด็ดลูดลูดเลย
มันเผ็ดอยู่นะ
กะเพรามา
เอาได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดูดู ดูเชฟกับผู้ช่วยเชฟ ดู
ว่าไม่รักกันจัง
เออ
เชฟไม่รักกัน
หนึ่ง
ไปด้วยกันได้
เชฟกับผู้ช่วยเชฟถ้าไม่ได้กินนี่
หมูปลาหมึกไก่เนื้อ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยขายได้ด้วย
อันนี้เป็น
แกงคั่ว
มีความ
หนูปลอม
โครงไก่
ที่โครงไก่
เอาทะเลปลาหมึกอ่ะ
ได้
ก็ไข่
ไข่ดาว
จากสอง
วันนี้ซื้อกระทะเล็กเลยนะ ไม่เอานุ่นทอดแล้วมันติด
อันนี้มันเล็กไปแล้วเนี่ยเราเอากระทะใหญ่
มาเอาทอดไข่ดาวอย่างเดียว
ไม่งั้นเขาจะเรียกแกงคั่วไงแล้ว ไอ้ที่บอกให้พอนี่หิวใช่ไหม
เออไป
มันจะบ่าย 3แล้ว ตายังไม่ตั้งเลย
คั่วทั้งแต่เช้า
เนี่ยใส่
เนี่ยเอาใส่นี่ไปเลย เนี่ยใส่อับเนี่ย
จะร้อนนะ มันจะโหดไหม
ไม่โหดอะ
ได้ได้
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ดู โอ้ย คั่วหนูปลอมเรา
ก็หนูนี่แหละจะ
เออ ก็หนู เออ จะหมู
ปลอมอะไร หมูท่ออะไรก็บอกเขาไปดิ
หนูท่อ
หนูท่ออะไรก็โกหก
สองจาน
อ่ะ เรียบร้อย
อ่ะ
พริกแห้งด้วย
เราจะไปเอาข้าวไหม